สวัสดีครับพี่น้องครับ
ดูหน่อย ไป หมูหมู
<laughs> เอาใกล้ใกล้ได้เวลาแล้วเด้อ
เออหมู
ใกล้ได้เวลาแล้วใกล้ได้เวลาแล้วไปเร็วๆฟ้าเอาฟ้าไป
เดี๋ยวมักเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆมักเดี๋ยว
ได้เท่าใดก็เอาเท่านั้นแหละ
เจ้าลงให้มันเล่น
สามตัวห้าตัวก็ซ้ำมัน
เออ
มันปลาปรากฏสิวะเอาเอาเอา
เอามือตบบังแต่มันเลย
สั่งได้
<laughs> ตบไปแต่ก็รู้มันเป็นปลายังไง
ไป
ห่วยน้ำเลิกตีรอเนี่ย
เดี๋ยวมักเดี๋ยวค่อยๆมัก
เดี๋ยวก่อนนะ อย่าไว้อย่าไว้
ปลา
ป่าไหลดิ
ปลา
สู้กันมา
กระสู้จุดเลย
สู้เลยแหละเดี๋ยว
เจ้าก็ห้าวเข้ามาเรียกเนี่ย
เออห้าวเลยนะเพื่อมันต่ำตึกตักตักขึ้นนะป่า
โอ้น้ำเขา
ไอ้บ้าไหลเอาสองร้อยลงเอา
ว่าป่าไม่แห่เบิดแล้วนะ
เออเจ้าห้าวไปห้อนใส่แล้วจอมนะ
ก็นี่แหละน้ำมือละจอมอ่ะ
ไปจับเราสาวอย่าง เอา
เพื่อป่าโอ้ป่าอะไรขึ้นเพื่อ
โอ้
เอากำ
โอ้ยปลาคอ
กำ กำฮัดไว้เนี่ย
ปลาคอออกไปแล้ว
โอ้ยปลาคออดแล้วครับ
ให้เฮา ให้เจ้าเลย
ข้าวได้ลุงมุดอีกแล้วพุ่นน่ะ
ผมมุดตุ้มอยู่เนี่ย
โอ้ยเอาวันเอาวันมาหว่านความเลยแล้วเร็วๆ พอแห่คันนี้ขึ้นเจ้าหว่านความเลย
เออ
ออกมาจุมุจะออกมาเตี้ยนะ
นั่นแหละเดี๋ยวเดี๋ยวให้เขาเอาแห่ก่อน
ไปไปไป
ไปพูดละขึ้นฝั่งพูด
มาทางตื่น
พูดพูดพูด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
วันวันวัน
หวานเลยเอาวันมาหวานความเลย
วันวันวัน
แต่วันวันมันก็นะ
หวานความเลยหวานมันมุดดินอยู่ตั้งหลาย
วันไปวันไปหอดฟังเลยนะแล้วก็
ถ้าพ่อมันต่ำคักต่ำเมียหรอกเนาะ
บอกคอยบอกแล้วห้าสิบขึ้น
โอ้คุยได้ไปเรียนเนาะ
ผมบอกไหนใครขึ้นมาหา
ของกระยานเรื่องของไม่
เอาไอ้หมักถ่ายด้วยให้
โชว์นะ
เอาเจ้าถอดเสีย
เอาคุมมาโชว์
<laughs>
กระยานมันของไม่
มามามา
บ่บ่บ่มีไหม
มามามาเสียงลงมาเร็วๆ
ฟังอยู่ดิ
แจ้งมามาแจ้ง
บางนี่พอแล้วเนี่ยพอแล้วพอแล้ว
บาทที่พอแล้วปลดต้องปลดซักกันหน่อยเร็ว
มามามาคุมคุมคุมเบิ้งนี่ได้จบ
บาทที่จบเกมแล้วบาทเนี่ย
บดปากซอยกันลูกหลานเลย
เออ มาเร็วมาเร็ว
เอาเกมกันไปเลยบาทเดียว
โอ
บาทที่จ้บครับบาทที่จบไปเลย
อันนี้เอาไว้ดีก่อน
อาซ้ำไปลักปลาสะเขาวะ
ไปเอาทุกคุยเลย
ฮะ
โอ้ยไป
โอ้ย
อันนี้เลย
เอาเอาถ่ายคลิปลูกเว้ย
เอาไปเออ
เอาแหตุ่มเนาะมันก็คักเลย
โอ้
หกสิบขึ้น
เอาเอา
แต่มันมีอัน
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
แต่มันเอาดังมาสอนขึ้นมือนั่นคือคักเนาะ
เอาละได้ละได้ละ
อันนี้เลย
เอาดังมาสอนขึ้นมือนั่นคือคักเนาะ
เอา เอาละเอาละเอาละเอาเดี๋ยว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 เอาเอา
ได้เลยบ่ มามาสุกปืนมาแต่ว่า
ลงไปไหม
เอาไปวางบังสันนะมันนี่บ่
เอาวันจะฟ้าฟ้าเอาวัน
เนี่ย ถ้าเอามงนี้ได้นะผมเล่นหอกปืนไหม
เจ้าห้าเลยดิ
เนี่ย
โอ้
เอาไหมเอาไหม
เนี่ย
เฮียแต่วันนั้นนะ
น้อง เนี่ยบวกเนี่ยเนี่ยง่ายไม่ง่ายเดี๋ยวเนี่ย
มามา
เนี่ยเอาแหงมาห่อเนี่ย
ไปซอยกัน อย่าเย็นอย่าเย็นพลบาทพอแล้วจ่อ
บาทเดียวบาทเดียวพอ
ตัววัดเฝ้า
โมแม่นมันได้หลายแล้ว
อย่าว่าหลายๆแล้วอ่ะอันนั้นแค่หนามันเดี๋ยวพอ
เอา
โอ้ย
โอ้ผู้เด็ก
มันมุดดินอยู่
โอ้
ไวบ่ลงเลยนะ
ยากจะน้ำแนวเดียวเว้ย
มันบ่ลง
โอ้
มันไม่ได้ป่านะ
แหมาตำ
ว่าก็แข่งกันว่า
ผมเห็นแล้วสอที่ผม
ฮะ
ตั้งนานแล้วทุกคน
ตะวันเด้ เอาพิกัดนี่ผู้ใดหมายนี่ผู้ใดสิเอ้ยผ่าน
เขาเอาลากใช้เงาเนี่ยเขาดึงดึงหน้าอะไรนะ
ดึงแล้วก็ล้อห้าวเลยมามา
เออนี่นี่ผมเห็นนี่น่ะน่ะ บาดเดียวน่ะจบเลยน่ะ
ฮะ
ไม่ต้องวาง
ฮะ ไอ้มัก
น้องหวานเราไปกันแล้วโอ้น้ำ เอาแบบระบบเขา รถลากลากจุลากรถลากลากผมลากแบบ ข้านจุนเฮ
เห็นบอกคุณมันบ้านแห่ไม่ได้ลงไปซ้อนเนี่ยบาด
มันคุยแล้วเดี๋ยวนี้มันคุยแล้วงับ มันเหมือนมัน
การหนึ่งมีผู้หนึ่งดอกนะบ่นี่
บ้านหนึ่งมีผู้หนึ่งเตี่ย
ว่ามุดบ่ได้มุดบ่ได้น้ำผมตกตกเลย
เอาตกๆเลยดิ
โอ้
บ่ได้แล้วมัน
ถอนแล้วเนาะ
สะอ่อนเนี่ย
อันบ่มุดก็เสียดายเนาะ
สะอ่อนสะอ่อน
น้ำอันหูเลยบ่เนี่ยโอ้
โอ้มีแต่แนวเป็นดอก
ตบเนี่ยนะเอียงเอียงแล้วก็ตบเลยเนี่ย
เท่าแล้ว
นี่มันไปตายเลยมันมันลง
ดินมันแข็ง
เออ
หยุดอย่า
โอ้มีอีกคนนึงไปไล่ไล่ไล่อีกวะ
เนี่ยแต่ยอมเด้อ
โอ้มีประโยชน์ตรงนั้นนะ
กูนำเลยขึ้นมาหน่องไป
ไม่ได้เขียวดินั่นละ
ปากแปรเลยหกสิบถึงนะ
เดี๋ยวนะ
ว่าเลยแหลมปานเป็นร้อยตัวเนี่ย เอาขึ้นมาแต่ฟังกันน้อยไปฮะ
โอ้มันอยู่ฟังผมก็ได้อยู่ไหนไหนเนี่ย
เดี๋ยวดึงลูกแขกก่อนดิ ดึงไปแหกข้างไม่ไว้ก่อน
คำสอน
มันลูกแหกข้างไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คำสอนดังเนาะ
ช้าไหมเออ
เอาเหี้ยสอนคำสอนดังแต่ว่าไอ้ย่านมันขาด
ช้าไหม ไปตั้งไว้แต่ฟังนะ
ปลาอันนี้ปลาอย่าง มันสิถ่วมลงน้ำนะ
บ่ความ
โอ้แล้วที่อยู่วะ ว่ามาดอกนี้ตรงนี้
เห็นมองเจ้าแล้วมันเอียงกว่านี้
ปวดไม่ไปเรื่อย
ดี
มันต้องต้องจับเหียเนี่ย
เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เก็บปลาเลยคนละ เอาบุหรี่ยี่สิบตัวนะ
เอาลูกแหกข้างไม่ไว้
โอ้ย
เก็บบุหรี่ยี่สิบสี่
บ่เอาแห่ข้างไว้
วัดไปแล้ว
โอ้ไม่บักหลายเนาะ บอกบอดเด้ โอ้ไปป่าจริง
ป่านี่หนี
มันปวดมันปวด
ไอ้หมากแห่เจ้าติดฟังบ่นั่นน่ะ
หนังครับ
โอ้ตกป่าเนี่ยตกกินเนี่ยป่าตกปั๊บหมุนเลยป่า เอาคือบ่อะไร
ป่ามันออกถึงนอกพุ่นอ่ะ
คือบ่อะไรเพิ่มกันเลยกูละป่ามันต่ำเนี่ยเอ้า
โอ้
วาดฟาดป่าไปกันไหนเนาะ
วันนี้คันคันว่าตายไม่เว้าสู้มือพังเลยเนี่ยบักภาคมึงดึกหูมาพะนะสูมานะ
โอ้มันติดไม่เพิ่งตายวะ
หัวเบิ่นเบิ่นมาตกเป๊ะวันนี้มามันดึกวันนึง
ให้มันออกไปอยู่ตีนเผาคือเก่าน่ะนะ
ไว้ไหมอ่ะเจะปวดป่าไปไว้ปวดไหม
ไปถึง
ตีระบบฮอดไปเอ็ด
มันเลิกบ่เตี่ย
บดพุ่นละผมพี่ว่าแต่พุ่นละตีผมบ่ได้ฮอดฟังพุ่นละ อ่าตรงห้องแบบคนมันกินน้ำกัน
มันเป็นไม้มันผมสอนนะครับก่อนน่ะ
เออมันทันละ
กินแล้วก็ตึกแหบ่ได้ไหม
ไม่ได้ขอให้จำนี่ไหมจำระดับป่าน่ะ
ไอ้ ไอ้แหลมไอ้แหลมข่อยเลย
ไว้บ่ซั่นมันที่เอาได้เรื่อยหมากแห่มันเข้าไปพุ่นบ่ได้อ่ะ
ไอ้แหลมไอ้แหลม ต้องเอาไปหาไอ้แหลมเลยนะ
ออกไปไม่ได้แล้วเป็นไม้
เอาเอาแหกข้างไว้แล้วเนาะ
แต่สงสัยไปไอ้นั่นวะไอ้แหลม
ไปจุดบังไฟ
เออบ่เห็นนะเห็นแต่มันยัง
โอ้หน้าบังไฟแล้วบ่ห่วงเฮาเลยวะ
ร้อยบ่แล้ว
นี่แหลมมา
ที่จุดไว้แต่ว่ายังควันได้ฮอดเย็นหกเลย
ไปไปจงด้วยเนาะ มันก็บ่ได้มีบ้านเดียวเนาะ
โอ้ยันไอ้เหยียบเหยียบเหยียบไล่เอาเท่าที่ได้แบ่งหลายหมัก
เนี่ยตีหรือเปล่า มันบอกมามันเป็นเพิกมาคักไม่จอไรมูเสียผมอ่ะ
เออมันเยอะนะ กันพอได้เนาะ นี่จะเบื้องหน้า
บ่แหบักน้องมันเข้าไปใต้เพิกนะบ่ได้นะเจ้าไล่ไปซี่ปั๊บแหมันออกปลาออกต้นหน้าบักน้องน่ะเป็นว้าบนนั้นน่ะ
เป็นข้าวเดียวเนี่ยเจ้าจันเจ้าจันเขาอยู่ปุ่นเหรอ จันเขาอยู่ปุ่นเหรอปุ่นเหรอแต่ฟังฮอดปุ่นเหรอ จะมาเกาะนี่ปุ๊บจนสุดคอมันเลยฮอดฟังเนาะ
คนละค่ายนี่คือ
ไม่หยาไปเสียวะ
เอ้า
มือกดกดได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นดีกว่าไอ้หมักมันมันเลิกโพด
เลือกวะ
เจ้าตอนลงไปคู่กับอำ
มันดื้อไปได้มั้ย
มันลื้อบ่ได้อะ
เดี๋ยวน้องเดี๋ยว
ไม่ค่ายเดียวกัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
เข้ารถ
เหี้ย
มึงจะดึงเข้าไปนะ
มาค่ายเดียวกันเนาะ
ไปเรียนไปเหี้ยมันไปนี่เหรอ
เวลาเดี๋ยวกูไล่เตาออกไปหาแห
ค่ายน้องสมอง
ตัวไหนมันเขาก็ให้มันเข้าไป
อ่าตัวใดออกก็ออกปล่อยมันไป
เขาเขากินมาเทียบไปเลยตอนนี้มึงอย่ามานั่นนะ
เป็นไม้ของวางกาดได้เสีย กาดเป็นกับเลยนะ
กำลังเลยนะมึงเนี่ย
อย่างนี้เลยว่ะ
เออโอ้ยอีนางมันนี่
อ่าปลดซอยกันสามสี่คนมาแล้วพี่น้องไง
เป็นยังอ่ะ
โอ้แต่ยังบ่เบิ่งป่าเลยหิว
โอ้ยป่าที่เต้นโอเดตยอง
ลงน้ำเลยไหม
บ้านโคกบ้านปลาเนาะมันก็ได้
ที่มายังเป็นรุ่นบอก
เร็วป่า
ยม
เดี๋ยวไปลงขึ้นกันนะ
ยม ตะยมตะยม เออนั่นตันเขา เอ้ยอีแดง
<laughs> มาฮอดได้ฮอดหมูไหมที่ประคุมอ่ะ
ปลา
ได้อีแดงน้อยนะ
ปรากฏมันบ่นมันห้องเลย
ไอ้มักเอาแหลงเลยไอ้มัก
มันหมุนมันหมุน
ไอ้มัก แหมที่คำไม่ได้เอาแหลงแล้วเนาะ
โอ้ยมากเลยเนาะ
อู้ป่าหลายแท้วะ
หลายมันเลยออกมาได้วะ
เพชรเอาลงมาคืนบ่น่ะ
ไหลก็ที่เฮ็ดอย่างได้แล้วเขาเอามันบ่ได้
มันเป็นกรรมจัน
คันมีเวลาโดดๆโอ้ย
พูดแบบ
นี่ตะป่าแล้วลูกพี่น่ะ
โอ้เต็มตีเลยวะ
โอ้
โอ้ไปเลยไป
<laughs> เจ้าก็ได้
เจ้า
อู้ย
เยอะตีเต็มเลยแบบ
เข้าไปพอยี่สิบสามสิบตัววะ
โอ้
โอ้ไม่ก็พอไม่
เอาเอาแหลงก่อนนะมันดิคืนก่อนเด้อนั่นน่ะ
คืนเนื้อน่ะมองคุยมาก
ขึ้นแล้วไม่ข้างจะได้เป็นไหม
มันท่วงคักเนาะ
โอ้ยป่าเต้นแห่เลยวะทั้งเนี่ย
เออ
นอกเลย
ตัวอะไรอะไรมาเปล่าลูกแห
ไหนแล้วไหนแล้ว
แหมข้างจะได้เพียงข้างไม่เพียง
เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้กันครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ไปดึงมัน